หอมลูก ลูกออกมา มันสิทับหัวตาย ออกมา ไปขุดหยังในหั่น ออกมา มันสิทับหัว เห็นบ่น่ะ มันโงนแล้วน่ะ พากันมาขุดหยังในนี่นี่ ออกไป ออกไป ออกไปลูก ออกไปเร็ว มะลิออกไป พาลูกออกไปแล้ว พาหนูออกไป หอม หอมลูกออกมาเร็ว ออกมา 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 เอา เอา ออกมาเร็ว ไป ไป ออกไป ไป ออกไปลูก ไป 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 เฮาออกไป ไป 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 ออกไป ไป ไป ออกไป ไป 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 ออกไปข้างนอก ไป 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 เร็ว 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 ออกไป ออกไป ไป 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 มะลิก็ออก ลูกก็ออกไป